ครับสวัสดีค่ะพี่น้อง พบกับช่องน้องก้อยเรืองแสนค่ะ ตอนนี้กำลังสิไปแซ่ข่าวให้คุณตาค่ะ คุณตาบอกว่าก่อนสิไปใส่ซอยคุณตาก่อนว่าซั่นเตาเปกก็เลยว่า เอื้อยมาซอย เบิ่งคุณตาแน่ว่าซั่น
สวัสดีสบายดีเด้อพี่น้องขออนุญาตยกเบื้องเดียวเด้อ อยู่คุณแม่ศรีริพรอยู่จากพี่น้อง แม่ศรีริพรสอง
วันงานเทศกาลผ่านมาแทบปีกว่าๆบนหาลืมกัน ในงานวันออกพรรษาสัญญาว่าจะรักมั่น จุดธูปเวียนเทียนร่วมกันอธิษฐานว่ารักมันที่ร่ม
เอารถขึ้นตามมาแล้วระวังตกเด้อ
ที่มีของขวัญให้มาเป็นผ้าเช็ดหน้ากระโบผูกผม
รถตามมาแล้ว รถหลายหลายเนาะ
แม่นค่ะเพราะว่าถนนยามมื้อเช้าคนไปเฮ็ดงานเพราะว่าคนไปเฮ็ดงานว่าจะเป็นโรงงาน
เป็นจังไดสำบายดีบ่นั่งรอไหม
สวยที่สุดในทุ่งนายืนหนึ่งตอนนี้อยู่เทิงรถสุก
เป็นลูกสาวนา
เป็นลูกชาวไร่ชาวนาพี่น้องก็ต้องหัดเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
พ่อแม่เพิ่นพามาแต่น้อย แล้วพอใหญ่เป็นบ่าวแล้วยังได้ซอยอีพ่อไถนา ตกมาปีนี้ ก็ถึงกะแลง
เปลี่ยนบรรยากาศจ้ะพี่น้องจากอยู่ในห้องแอร์เนาะค่ะเนาะ ก็กลายมาเป็นอยู่ใน พัดลมบรรยากาศ
ความสุขที่แท้จริงก็อยู่ที่ บ้านเราก็อยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนาแหละพี่น้องเอ้ย
ท้อง ค่ะ ทุ่งไร่ทุ่งนา
<laughs> พี่น้อย
แม่นหยังคือหัวขวนข้อย
รู้สึกแบบว่า ดีใจฮะ
ติเห็นแต่งแนวนี้บ่
ครับ หมักแบบบ้านๆสไตล์แบบ บ้านไร่บ้านนาของเราบ่ต้องเลิศหรูอิหยังมากมาย
อยู่บ้านนาฝนฟ้าไม่อำนวยโชคไม่ช่วยบ้านนาถึงคราวระทม แงนมองบนฟ้าเมฆไหลลา ไม่หยังนะคุณตา
ครับ
อ๋อมันเป็นทางไปอยู่เนาะ
ลงได้แล้วบัดนี้สิเอาเข้าได้บัดนี้บ่อยู่คนเด้อ ไม่จับก็ได้ครับ
ค่ะ
ตาก็บ่ไปเบิ่งนั้นเนาะ
เช้านี้นะคะ ที่นาต้นตาล ก็วกตาลกับว่ามีดอกเลือแต่ต่อ
เอาห้าเป่าพอเนาะเอาไปเธอหน่อยเอาเนาะ
ค่ะ
ต้องทำแบบนี้นะพี่ก้อย เพราะว่าเขายู่ไปหน้าบ่ได้เด้
บ่คะ
แม่ครับเขาต้องดึงเอา เพราะว่า ทางหน้ามันอาจสิพืชเด้ทางหน้านี่
บรรยากาศแบบนี้ก็บ่เห็นหลายปีแล้วพี่น้อง เพราะว่า ก็ คือว่านี่เนาะเราไปๆมาๆบางเทื่อมาบ่ถูกช่วงทำนา มีแต่แม่ว่าเฮ็ด บ่ให้เฮ็ดเลาก็เฮ็ดพี่น้องเอ้ย
นี่แหละ ไปซ่อนโหดกับยายอยู่วันนี้แหละแล้วก็วันนั้น
ค่ะ
เน่าหมดเลย โอ้นี่เด้ออกอยู่เด้ เนาะ
แม่นมันออกอยู่แต่ว่าข้าวมันออกบ่หลายเพราะว่า เงาะแล้วก็ทุเรียน เขาบริการถึงที่เลย มังคุดก็มีเหรอ
อยากกินมังคุดเสีย
อยากกินหรือเปล่า อยากกินก็สั่งสิคะ
บ่ครับ ซื้อมาไว้เมื่อวานนี่เด้
แม่ค้าอยู่ตลาดเจริญศรีก็เป็น FC เพิ่นก็รู้จักค่ะ ซื้อมังคุด เพิ่นก็แถมให้ ก็ขอบคุณหลายๆค่ะที่จำได้ ตอนนี้ก็อยู่ทุ่งนาแล้ว ป๊าดติโธ
อยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยน้องที่แซ่เข้าแต่ก่อนก็ได้ มันแซ่บ้อนเก้าบ้อนเดิมนี่แหละ บ่ออกบ้านไทย มันออกบ่ลาเลยตาเนาะ ห้องเพลงให้ฟังหน่อยก็จากก่อนพอมีแหงหยอกกระเบาข้าวเนาะพี่น้อง อย่างน้อยก็ได้
นี่เป็นน้ำเด้ ข้างทางมีแต่น้ำ
นี่นะครับตา
เดี๋ยวมันตามลงไป แค่นี้ละ
ฮ้องเพลงหยังเนาะจังเศร้าอยู่
หืม
เสียวเพลงหยังแต่เศร้า
เพลงหยังก็ได้ครับ
สาวเลยยังรอพอ
เอาเลย เพลงหยังก็ได้
น้ำหมอกย้อยกำปายทั้งเมืองเลย หนาวเพราะเฉยทอใดน้องทนใด หนาวกายน้องถึงบ่มีผ้าห่มขอให้น้องแนบข้างทางน้องก็อยู่เป็นน้ำตาน้องย้อยเป็นอ้อยย้อยยำยางไหลเป็นทางน้อยน้อยน้ำตาย้อยปัดแห่งหนาว ลมพัดตึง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 กลำภูกระดึงเขตเมืองเลย
เป็นเพลงมือจะมาได้อารมณ์เลย ได้ตามมันสิว่างาน เบิ้ลที่แบบอีกเด้อวันนี้ถ้าอยู่นี่นะ
ข้าวสิไถมาอยู่ตัวนั้น
ครับ
สวัสดีน้อง สบายดีด้วยจ้ายามมื้อเช้า แช่ข้าวให้คุณตารอบสุดท้าย
เป็น12เพราะว่า รอบแรก5เป่า รอบที่2 4รอบที่3 3 9 10 11 12แม่นครับ
12พอดี เขาบอก
เอาสุดท้าย
เสร็จแล้ว
พักกันถึงเมื่อที่หลัง
ครับครับ
แม่ครับเดี๋ยวตัดถึงครับหน่วย
โอ้เห็ดโปกกับบ่ออกได้นี่
หาเบิงหาเบิง
ต้องในจะดอกกับบ่
ได้เห็ดงามที่จังออกครับ
ฮะ
อยู่หน้างามรอกูมองใต้เถียงไปหรือรอใต้ของหน้าไปหรือ
ตีป้าพาสิพาไปหาปะ
ขั้นไต่ขั้นแท้หน้ามันงาม
มันออกบ่แหละ
เออมันออกเห็ดบัวมันออกขั้นไต่เถียงเขาเขาเลาะของน้ำ
เดี๋ยวสิพาไปหาเดี๋ยวนี้ละยังเสาอยู่ เห็ดกำลังจุ่ม
ที่ยกไป
เดี๋ยวสิพาไปหาเห็ดเดี๋ยวนี้ เอาอีหลี
ไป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 
โอเคค่ะพี่น้องเดี๋ยวสิพาบ่าวเป้ไปหาเห็ดคลิปแชร์เขาฝากไว้ซ้ำนี้แล้วพี่น้องเนาะอยู่ดีมีแห้งแต่เศร้า
อยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปพี่ก้อยแล้วก็บ้าวเป้ที่ให้กำลังใจโดยมาตลอด
ขอบคุณทุกกำลังแรงใจค่ะบ่ว่าพี่น้องสิอยู่บอนใดขอพี่น้อง สุขภาพพลานามัยแข็งแรงร่ำรวยเงินทองค่ะ
โดยสบายดี
สวัสดีค่ะพอกันคลิปหน้าค่ะ